วันนี้เรามารีวิวที่พักกันนะคะ Mud Home Cafe นะคะ อยู่ที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่นี่นะคะบ้านทำจากดินเนาะใช้เวลาสร้างประมาณ สอง ปีด้วยกันอ่านตามข้อมูล อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ เราพักที่นี่ก็จะในช่วงบ่ายคนอาจจะเยอะ แต่ว่าเราตื่นเช้ามาก็สามารถถ่ายรูปได้ทั้งคาเฟ่เลยนะคะ โดยไม่มีค่าแรกเข้า ไม่มีค่าเก็บเข้า ข้างในตกแต่งด้วยสีขาวเป็นไม้นะคะ แบบมันเป็นมุมน่ารักน่ารักอะสไตล์มินิมอลไม่มากไม่น้อย แล้วก็มีเปียโนด้วย ถ้าใครเล่นเปียโนได้ ก็จะมีมุมคาเฟ่ในมุมต่างๆ และเป็นบันไดขึ้นที่พักสำหรับคนที่พักที่นี่นะคะ บริเวณด้านนอกของร้าน พอขึ้นมาปุ๊บ จะเป็นตกแต่งสไตล์ลูกไม้นะ น่ารักน่ารัก แล้วก็มีความเป็นวินเทจนิดๆนะคะ อันนี้เป็นห้องที่นั่งเล่น ในห้องเรานะคะ ก็จะไม่มีทีวีนะ อาจจะอยากให้สัมผัสธรรมชาติได้โดยตรงนะ แล้วก็ไฮไลท์ของเราคือห้องน้ำบอกเลย ตกแต่งด้วยสไตล์วินเทจนะ เราว่ามันแบบมันน่ารักมาก แต่เราไม่ได้ลงไปแช่ในอ่างอาบน้ำนะ เพราะว่าอากาศค่อนข้างหนาว ที่เชียงใหม่ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ หรือ สิบ ปลายๆนะคะ อันนี้เป็นมุมภายในนะ เราเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก แล้วก็ห้องน้ำธรรมชาติมากๆเลย ในตอนเช้าก็สามารถถ่ายรูปมุมไหนก็ได้นะ ลงมาทานอาหารเช้า มีแดดอ่อนๆ บอกเลยอากาศดีมาก แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวรอบรีสอร์ทให้ดูกันนะคะ